โอ้ย ครับผม มื้อนี้บ่าวหยองเพิ่นก็มาเล่นสวน อยู่สวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อครับ เพิ่นตั้งแต่เพิ่นมาฮอด เพิ่นก็คุยนำได้สองสามคำ เพิ่นก็คุยแต่เรื่องแบบสวนเกษตรครับผม ว่าอยากปลูกไผ่ อยากไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ในสวนเพิ่นครับ บ่าวหยองเพิ่นมาเนาะ มาฮอดสวนปึ๊บ คุยกันได้บ่พอสองสามคำครับ เพิ่นว่า เพิ่นคุยว่าอยากปลูกไผ่เฮ็ดจั่งใด การเกษตรผสมผสาน เฮาบ่มีทุน เฮาสิเฮ็ดได้บ่ เพิ่นมาถามผม ผมก็เลยบอกว่า การเกษตร มันค่อยๆเฮ็ด ค่อยๆไปครับผม เฮาถ้าไปเฮ็ดทีเดียวมันก็บ่ได้ครับผม มันก็ค่อยๆสร้างไป จากหนึ่งก็ต้องเป็นสอง จากหนึ่งก็คือหมายความว่า เฮามีไอ้ต้นไผ่ต้นหนึ่ง เฮาก็สามารถขยายพันธุ์ได้เป็น สมมุติออกมาเป็นกอเนาะครับเนาะ เป็นกออยู่ข้างหลังไอ้บ่าวหยองเฮา ถ้าเขาใหญ่ได้ 6 เดือน ถึง 8 เดือน ก็สามารถขยายพันธุ์ได้ครับผม กิ่งเริ่มมีฮาก มีอันนี้ เริ่มมีใยของรากออก เฮาก็สามารถตอนได้ ขยายพันธุ์ได้ครับผม ผมก็บอกบ่าวหยองไปจั่งซี้ครับผม บ่แม่นว่าเฮาเอามาลงทีเดียวแบบลงเป็น 100 กิ่ง 100 ต้นนั่นนะ คือใช้ทุนหลายครับผม เฮาก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผม จากหนึ่งเป็นสอง จากสองเป็นสามครับผม มื้อนี้เพิ่นมาเพิ่นก็มีความสุข เพิ่นว่านอนอยู่บ้านน่ะมันร้อนครับผม บ่าวหยองเพิ่นว่า ร้อนจนแบบอยู่บ่ได้ บัดพอมาอยู่ป่าไผ่ปึ๊บ มาเลย เอาโทรศัพท์มาเปิดเพลงแล้วก็หลับอิ่มซิมเลยครับ บ่าวหยองเฮา จักหน่อยจั่งสิปลุกเพิ่นครับผม ว่าสิปลุกเพิ่นคุยกันเรื่องเกษตร เรื่องไอ้การใช้ชีวิตแบบอิสานบ้านเฮา อีสานบ้านนาเฮานี่เป็นจั่งใด ก็ได้มาซึมซับ ก็ม่วนครับ ม่วนแล้วก็หา คืออีสานบ้านเฮาอะ หาปูหาปลา อยากกินหยังก็ได้กินครับผม คือใช้ชีวิตแบบบ่ต้องหรูหรา ไปเรื่อยๆ มีปูก็กินปู มีปลาก็กินปลา หานั่นหานี่ เก็บเล็กผสมน้อย สะสมกันไปเรื่อยๆครับผม ก็ได้มานอนอยู่สวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อ ก็ว่าให้เพิ่นนอนฝันก่อนว่า ให้นอนฝันเกี่ยวกับการเฮ็ดเกษตร แล้วก็ให้เพิ่นนอนอิ่มก่อน ผมจั่งสิปลุกเพิ่นครับผม ฟังเพลงได้หลายเพลงละมั้งผมว่านี่บ่าวหยองเฮา มื้อนี้เพิ่นว่างครับผม ว่างๆว่าไปกับหลวงพ่อ ไปขับรถให้หลวงพ่อเข้าเมืองว่าซั่น หลวงพ่อพาไป ซื้อสบงซื้อหยังมาจัดวัดจัดวาครับผม ก็สิได้เวลาได้เดี๋ยวก็สิปลุกเพิ่นแล้วครับผม บ่าวหยองเฮา เบิ่งครับธรรมชาติ เพิ่นมาสิบ่ม่วนจั่งใดครับ เบิ่งธรรมชาติ ธรรมชาติครับ เบิ่ง โอ้ย อยู่สวนเกษตรพอเพียง อันนี้เป็นสวนไผ่ครับผม เพิ่งทำพวมเฮ็ดเริ่มแรกครับผม ค่อยเป็นค่อยไป ก็เข้าปีที่ 2 ก็ว่าได้ครับผม ปลูกไผ่ ปลูกบักลิ้นฟ้า ปลูกบักพร้าวน้ำหอม ปลูกปีละอย่างสองอย่างครับผม เฮาพอหาพันธุ์ได้เฮาก็มาปลูกครับผม ช่วงนี้ก็อยากสิแล้งแหน่ครับผม หน่อก็บ่ค่อยมีครับผม ครับผม ก็แต่ว่า โอ้ย เบิ่งผู้บ่าวเฮา เป็นผู้บ่าวแนวคือไอ้บ่าวเฮงเฮาเหรอครับผม บ่าวหยองเฮา ครับ คือสิหนาวแฮงครับ มาอยู่ว่าเย็นๆ อยู่บ้านฮ้อน มานี่ใส่เสื้อแขนยาว คลุมไอ้หัวหยองเพิ่นครับผม บ่าวหยองเฮา ฉายาเฮาครับผม โอ้ย บ่าวหยอง บ่าวหยอง โอ้ย มาฮอดเลยก็นอนเลย คุยกันได้สองสามคำหนึ่ง โอ้ย เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด มานอนอยู่สวนม่วนบ่
เอ้า ถ่ายวิดีโอซื่อ
โอ้ย มาคุยกันได้คราวเดียวหนึ่งเนาะ เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด มานอนอยู่สวน รู้สึกว่าเป็นจั่งใด
สบาย
เย็นสบายบ่
โอ้ เย็นดี
บ่ เย็นดี เฮาก็ไป
หา ฝันนะ
หาใส่
โอ้ บ่ต้องเปลืองแอร์เนาะ
มันก็สบายว่า เฮาบ่ต้องใส่แอร์ ใส่พัดลม เฮาก็มานอนอยู่นี่ ยุงก็บ่มีซ้ำ
บ่ต้องเปลืองไฟ
นั่น
อยากนอนต่อเลย ไปทางอื่น พาเบิ่งสวนเนี่ยนะ
มาเบิ่งสวน ให้เขามาได้อยู่ แต่ว่าบ่ทันเปิดเป็นจริงเป็นจัง คือให้มันสำเร็จก่อน
โอ้ย ปลูกไปนอนอยู่สวนเจ้าของคือกันล่ะ
บ่ ปลูกเอา พันธุ์มาเอาโลด มาเอาอยู่นี่ บ่าวหยอง อยากเฮ็ดอยู่บ่ ขุดสระนำมันบ่ บ่าวหยอง
ครับ ผู้ใด เออ บุกรุกแล้ว ทีมงานบุกรุก
ครับผม กับ
ผู้ใดมา
ผู้ใดน้อมาบุกรุกสวนเฮานี่ มา
หาหยังนั่น
เข้าสวนเกษตรพอเพียงเฮาครับผม โอ้ มีแต่นายพรานครับผม มาเข้าสวนเข้าหยัง สวนเกษตรเฮา เข้าสวนเกษตรเฮาครับ มีแต่นักล่าเลยครับ โอ้ มายิงหนูยิงกะปอมครับผม พอดีมันเป็นธรรมชาติ นกหนูกะปอมก็หลายครับผม บ่าวหยองเป็นจั่งใดเฮา บ่าวหยอง อยากเฮ็ดเกษตรก็ค่อยๆ เฮ็ดเอาเด้อ ค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไป
ครับผม
เฮาค่อยๆ สร้างเอา เฮาไปเร่งไปรีบบ่ได้ดอกบ่าวหยอง นอนเอาให้อิ่ม ให้สบายใจ แล้วค่อยไปมาเข้าหนูเนาะ
ครับ ครับ
มาเข้าหนู หรือว่าได้ยินข่าวว่าสูตรมาเข้าหนูบ่าวหยองนี่สุดยอดแม่นบ่
สุดยอดแล้ว เดี๋ยวลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง ไอ้ว่าหากว่ามีสูตรในการใส่เอี่ยนนำ ใส่ปลาไหลนำ
นี่ต้องลอง
บ่ มีสูตรการตกปลากดบ่าวหยองเฮาครับ
จักหน่อย
โอ้ย ตกปลาชะโดเฮาครับมัน
นอนแฮงกันจักหน่อย
ให้เพิ่นนอนเอาแฮง เอาหยังก่อนครับ
มันเป็นตานอนนะ เย็นดี
ครับ ครับ
บ่สนละ นอนแล้วล่ะผม
นอนแล้วแม่นบ่
จักหงีบหนึ่ง
เอานอนไป นอนไป หงีบหนึ่ง หงีบใหญ่บ่
ครับผม
อยากได้เมีย อยากได้หยังในเขาบ่นี่ สิหาให้นี่ ยังแม่นบ่
อยู่จังซี่ล่ะ ไผสิเอา
โอเค โอเค ครับผม โอ้ย เว้าไปแล้ว เห็นบ่าวหยองนอนก็อยากนอนนำบ่าวหยองครับ เมื่อยครับผม ก่อนสินอนนี่ก็สิคุยกับไอ้พี่น้องบ้านเฮา แล้วก็ท่านผู้ชมทุกผู้ทุกคนครับผม ก็รอครับผม อยู่สวนไผ่เฮานี่ นอนรอรถรอหยังมา ระบบน้ำก็บ่ทันมีครับผม ครับผม มื้อนี้ก็สวัสดีครับพี่น้องครับผม เห็นบ่าวนอนอยู่ ไอ้บ่าวหยองนอนก็อยากนอนนำเพิ่นครับผม ก็มานอนในฮ่มไผ่ธรรมชาติอิสานบ้านเฮาครับผม ก็เป็นสวนไผ่ตงลืมแล้งไต้หวัน มื้อนี้มาล้อมฮั้ว บ่าวหยองมาเล่นนำครับ มื้อนี้เพิ่นว่างครับผม เพิ่นว่างจากไอ้งานเพิ่น บ่าวหยองงานเพิ่นไปกับหลวงพ่อไปหยังครับ เพิ่นอยากมาเบิ่งชมสวนเกษตร ผมก็เลยพา เพิ่นก็เลยมาเล่นนำ ก็พามาเบิ่ง สวนไผ่เฮาก็ให้ผลผลิตมาได้หลายต่อหลายหยังแล้วครับผม เฮาก็ได้หน่อไผ่ ขายหน่อไผ่กิ่งชำ ช่วงนี้บ่ทันได้เฮ็ดครับผม คาแต่ล้อมรั้วล้อมหยังอยู่สวนครับ เหลือระบบน้ำไปท่ารถเพิ่นมาขุดสาให้ประมาณไร่หนึ่งแหละครับผม เป็นสามบ่อก็ตกไป 3 ไร่ครับ เป็นโครงการ แล้วก็พอมีระบบน้ำ พอได้เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งครับผม เป็นวิถีเกษตรพอเพียงครับผม มื้อนี้ผมก็สินอนกับบ่าวหยองเด้อครับพี่น้อง ก็ขอฝากติดตามผลงานกันเรื่อยๆ เด้อครับ มื้อนี้บ่าวหยองเพิ่นว่าง แต่ว่าบ่าวเฮงเพิ่นไปเข้าเวร แต่ว่ามื้ออื่นเพิ่นก็สิอยู่หมดมื้อครับพี่น้อง มื้ออื่นเพิ่นเข้า ยามเว็นนี่เพิ่นบ่ได้เข้าเวร แต่ว่ายามคืนเพิ่นเข้าเวรครับพี่น้อง เบิ่งครับบ่าวหยองเฮา เห็นบ่ <laughs> ธรรมชาติครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ขอลาและสวัสดีพี่น้องแต่เพียงส่ำนี้ครับผม ขอสวัสดีครับ ขอฝากติดตามผลงานอันใดที่ผิดพลาด หรือที่พี่น้องว่าดีบ่ดีก็ติชมมาเด้อครับเด้อ ทางไอ้คอมเมนต์มาเลยครับพี่น้อง ก็เบิ่งๆ กันไปเด้อครับพี่น้อง วิถีอิสานบ้านเฮาครับผม เรื่องเกษตรอันใดพอปรึกษาได้ก็ผมก็สิปรึกษาเด้อครับพี่น้อง ผมก็ค่อยๆ เฮ็ด ค่อยๆ เอา ค่อยๆ สร้าง เริ่มแรกผมก็ปลูกไผ่ตงลืมแล้งไต้หวันก่อน พอให้ผลผลิตมาก็ขายหน่อ ขายหน่อแล้วก็ขายกิ่ง ขายกิ่งพอได้ปุ๊บ ผมก็ไปซื้อพันธุ์ไม้มาปลูก เป็นพวกทุเรียนเทศ ทุเรียน แล้วก็บักพร้าวครับผม ซื้ออย่างละเล็กอย่างละน้อย ปลูกไปเรื่อยๆ ครับ ครับผม มื้อนี้ก็ขอลาแต่เพียงส่ำนี้ ขอสวัสดีครับ แล้วก็สินอนครับผม นอนแล้วครับพี่น้อง